สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังขับรถไปงานปาร์ตี้ งานปาร์ตี้ของโรงงานนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะคะว่างานปาร์ตี้ของโรงงานจะเป็นแบบไหนนะคะ นานแล้วที่เขาไม่ได้จัดงานเนาะ อันนี้คืองานเอ่อนอกสถานที่นะเขาไปเช่าโรงแรมเนาะแล้วก็ไปด้วยกันนะคะว่าดู ลองไปดูว่าบรรยากาศนะคะ งานปาร์ตี้นะคะ โรงงานของอ่า ที่เราที่เราทำงานอยู่เนาะอันจะเป็นแบบไหนนะคะ ก็วันนี้ก็มืดครึ้มนะคะ แล้วพยากรณ์อากาศบอกว่าจะมีหิมะตกด้วยนะ รู้สึกว่า ตอนนี้สามสิบห้าองศานะสามสิบห้าองศาก็น่าจะตกลงมาแล้วก็ละลายเป็นน้ำนะคะ เพราะว่าสามสิบห้าองศาเนี่ย นะคะ มันก็จะอยู่สูงหน่อยๆนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ถ้าสมมติหิมะจะตกเนี่ยประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ นะคะ อันนี้ สามสิบห้า นะคะ รู้สึกว่าตกลงมาแล้วกำลังละลายเป็นน้ำนะคะ ก็เดี๋ยวไปด้วยกันนะคะ เราไปดูกันว่า
In a half mile, take exit twenty-eight B for Rhode Island one thirteen East toward Rhode Island five.
บรรยากาศจะเป็นแบบ ไหนนะคะ ไป เดี๋ยวไปเข้าไปข้างในด้วยกันนะคะ ฉันจะเอาร่มเข้าไปไหม รู้สึกว่ามันจะหนาว รู้สึกว่ามันจะหนาวหนาวหน่อยนะคะ อืม พอแล้วแหละ พอแล้วพอ พอแล้วพอ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เฮ้ย เฮ้ย หนาวจัง เป็นโรงแรมที่ใหญ่มาก อ่า อืม โอ้ มีแกนี่ไง อันนั้นน่าจะใช่หมดเลยแหละ ใส่ ใส่กางเกงเหมือนกันเลย <laughs> นะ เราก็ใส่กางเกงเหมือนกันนะ เพราะว่า มันหนาวอะนะคะ มันหนาวมากเลยนะคะ เป็น เอ่อ งานที่ใหญ่มาก อ่า เข้าไปดูด้วยกันนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงจุดไหนหรอก อ่า Left and left
I can't send anything after the middle of January.
เขาบอกว่าไป left แล้วก็ไป left อ๋อ Hello. Yes, thank you. Left แล้วก็ left นะ โอ้โห เราก็เดินผ่านมาฝั่งนี้นะ ทำไมเราไม่เดินมาฝั่งนี้ซะเลย มันจะได้ไม่มันจะได้ง่ายๆเนาะ โรงแรมใหญ่มาก คนเยอะมาก แล้วเราก็ waiting ฮะ No, it's fine. <laughs> I just make a video. Yeah. ก็ลองทายดูนะคะว่าอาหารนี่จะเป็นแบบไหนนะรสชาติของมันเนาะ สีสันอะสวยงามนะคะ มีทั้งเป็นปลาแซลมอนทั้งเนื้อไก่ นะมี potato มีทั้งเป็น สลัดนะมีหลากหลายนะคะ แต่ว่ารสชาติจืดไปหน่อยนะคะ <laughs> เนาะคนเรากินแบบเผ็ดๆมาตลอดเนาะมากินแบบนี้แล้วคือแบบ กลืนไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะสีสันสวยงามจ้า แต่รสชาติจืดจืดนะคะ ส่วนขนมหวานนะคะ สีสันสวยงามเหมือนกันจ้า สีสันนี่แบบใช้ได้เลยอะคือแบบทำให้ทำให้คนน่า อยากจะมาลิ้มลองใช่ไหม นะคะ แต่รสชาติของมันนะ ไม่อยากบ่นเลย นะหวานหวาน
<laughs> นะมันจะไม่ค่อยเหมือนกับคนเอเชียที่เขาทำอะนะส่วนใหญ่คนเอเชียทำนี่คือรสชาติจะพอดีใช่ไหมเรากินแล้วเราก็จะแบบเอออยากกินต่อไงนะแต่คนอเมริกาเขาทำน่ะสีสันนี่สวยงามมากจริงๆนะคะคือแบบเห็นแล้วคืออยากทานมากอะนะเอามาเนาะนะคะแบบข้างในดูแบบสีสันสวยงามแบบนี้เลยนะแต่ว่ารสชาติของมันน่ะหวานมากอะนะหวานจริงๆนะคะหวานจนแบบเรากลืนไม่ค่อยลงอะนะคะหวานมากจริงๆเลยค่ะ ทุกคนนะคะสนุกสนานมากๆนะคะ ไม่หยุดเลยนะไม่หยุดในการเต้นเลยแต่เสียดายไม่มีเพลงบ้านเรานะคะ
สโนว์ตกแล้ว มาพอดีก็โดนก็โดนอีกเนาะเออ <laughs> Merry Christmas มีคนมาเอาเอา my god อยู่ไหนอยู่ไหนโอ้กุญแจฉันไปไหนอะไรเนี่ยอ่าสโนว์ตกเยอะเลยเปียกแล้วนะละฉันอะไลฟ์ด้วย หากุญแจด้วย ยุ่งเลยนะโหยหนาเลยจ้าโนตกรอบที่หนักกว่า ทุกปีทุกวัน เออจิ้ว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 
วันนี้นะคะก็กดสโนว์เสร็จแล้วก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศก็เริ่มหนาวแล้วนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็คนที่คุณรักนะคะ Merry Christmas to everyone จ้า นะสุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ในช่วงเอ่อ long vacation นะคะ หรือว่าวันหยุดนั่นเองนะคะ บางท่านอาจจะได้กลับบ้าน บางท่านก็ทำงานอยู่นะคะ แต่ยังไงนะคะ ช่องเล็กๆของเรานะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ ผ่านพ้นไปในอีกหนึ่งวันที่ดีๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ